ดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ และธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ <coughs> ที่ท่านเมตตาโปรดดวงวิญญาณที่ มหาวิทยาลัยจุฬา เสด็จพ่อองค์เพชรทรงมีเมตตาโปรดดวงวิญญาณที่ใส่ชุดไทยและเขาเป็นดวงวิญญาณ <coughs> ครอบครัวที่ประจำอยู่ที่ตึกและเคยเฝ้าเครื่องดนตรีไทย เสด็จพ่อองค์เพชร ทรง <coughs> เมตตากับพวกเขาอย่างมาก เริ่มสถานการณ์นี้ด้วยที่พี่มิ้นนำน้องหมาของพี่มิ้นไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เล็กจุฬา และที่ตรงหัวมุมที่จะต้องเข้าห้องน้ำนั้น เรามีเซนส์อยู่แล้ว เราก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่เขาแอบมองเราอยู่ <coughs> เช่นเดียวกันกับคุณเคสซึ่งเป็นพี่สาวคุณมิ้นก็สัมผัสได้เช่นเดียวกัน และเวลาตอนที่พี่มิ้นรอคุณเคสทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น พี่มิ้นก็เห็นร่างกายหนึ่งปรากฏขึ้น เป็นผู้หญิงที่ใส่ชุดไทย เป็นโจงกระเบน และสบายสีน้ำตาลไหม้ <coughs> สีเหมือนใบตองไหม้ ก็เป็นชุดไทยอย่างเดียวไม่มีเครื่องประดับปล่อยผมยาวประบ่า และหน้าตาเละเทะไปหมด ซึ่งเขาตั้งตั้งใจที่จะปรากฏให้เห็นอย่างนี้ ในตอนแรกเราก็แผ่เมตตาให้เขา และเราก็รู้ ว่าเขานั้นแค่ต้องการปรากฏให้เราเห็นเฉยๆ และต้องการให้เราสนใจในตัวเขา จากนั้นกลับบ้านก็ไม่มีอะไรก็แผ่เมตตาทำบุญ วันรุ่งขึ้นทำบุญก็อุทิศให้เขาตามปกติ เมื่อครั้งที่วันพระ ถัดมาจากวันนั้นเป็นวันพระแรกนั้น พี่มินก็เขาก็มาเข้าฝันในคืนวันพระว่าพี่มินเห็นเขาอยู่กับครอบครัวเขาหน้าซีดเป็นหมดครั้งนี้มาไม่น่าเละแล้ว และพี่มินก็ขยับ ค่ะจับไปที่ข้อเท้าของเขาแล้วก็เขย่าตัวเขาบอกว่ามีอะไรก็ให้พูดมา แต่เขาก็หน้านิ่งแล้วก็ไม่พูดอะไร พี่มินก็เห็นพวกเขาเล่นดนตรีไทยหน้าซีดขาวไปหมด แล้วก็ไม่พูดอะไร เราบอกให้พูดก็ไม่พูดด้วย แล้วก็เสียงประตูก็เปิดแง้มเอียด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  วังเวงน่ากลัวมากๆ ในที่สุดความฝันในวันนั้นเขาก็ยังไม่พูดอะไร วันรุ่งขึ้นเราก็ ทำยังทำบุญให้เขาปกติอยู่ แล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญให้เขาว่าเขาถ้าเกิดต้องทุกข์อยู่ หรือมีเหตุทุกข์ใจอะไร หรือติดค้างอะไรก็ขอให้ได้เลื่อนภพภูมิ และในวัน และถัดมาอีกหลายวัน พี่มินนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ในเรือนปฏิบัติของตนเอง พี่มินก็เห็นเขามาพนมนั่งพนมมือคุกเข่าหน้าซีดแล้วก็ร้องไห้ แต่ยังไม่พูดจาอะไร และจากนั้นเสด็จพ่อก็ปรากฏกายออกมา และเสด็จพ่อก็สอนเขาว่าไปเกิดไม่ได้ใช่ไหม เขาก็พยักหน้า และเขา และเหมือนกับเขาพูดอะไรบางอย่างแต่ปากไม่ขยับเหมือนเป็นการส่งกระแสพูดในจิตใจและเสด็จพ่อก็พูดว่าไปเกิดไม่ได้หรอกเมื่อยังคงความคิดความแค้นความทุกข์ความเศร้าและวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เป็นอัตภาพที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ถ้าเรายังยอมรับความจริงไม่ได้ว่าเราตอนนี้เป็นผีแล้วเกิดมาเป็นผีแล้วเรายังหวนที่จะอยากกลับเกิดไปเป็นมนุษย์ไปเป็นอัตภาพภพภูมิเดิมๆเมื่อเราหวงอยู่แบบนี้เมื่อเราไม่เข้าใจไม่ยอมรับความจริงอยู่แบบนี้เราก็จะติดวังวนอยู่ในที่นี้เป็นอย่างนั้น และเสด็จพ่อก็แผ่เมตตาให้เขา เขาก็เริ่มมีแสงสว่างขึ้นมาแต่เพียงนิดเดียว หน้าก็ยังซีดอยู่ และเหมือนเขาพูดอะไรบางอย่าง เหมือนพี่มินเข้าใจกระแสแห่งการสื่อสารของเขานั้นแม้ปากไม่ขยับ เขาเป็นห่วงครอบครัวของเขาอยากให้ได้รับบุญจากเสด็จพ่อด้วย เสด็จพ่อก็พยักหน้า และเสด็จพ่อก็แผ่รังสีบุญไปที่ครอบครัวเขา ก็เกิดแสงสว่างเกิดขึ้น แต่เสด็จพ่อก็พูดกับพี่มินว่าก็ยังจะต้องปรับภพภูมิอย่างนี้อีกไปอีกสักระยะหนึ่ง และต้องทำบุญให้เขาบ่อยๆ เขาจึงเมื่อได้รับบุญเต็มที่แล้วก็จะสามารถไปผุดไปเกิดได้ ก็จึงนำมาเล่าในพระเมตตาของเสด็จพ่อนะคะ ที่แผ่เมตตาโดยไม่มีประมาณให้กับเหล่าสัมภเวสีผู้ที่ ยังติดค้าง อยู่ที่ยังเกิดอยู่ในภูมิที่มาเฝ้าอารักษ์สถานที่เดิมๆที่ตนเองยังวนเวียนค้างติดจิตอยู่กับสถานที่เดิมๆแบบนั้นจึงทำให้ไปไหนไม่ได้จึงทำให้เกิดเป็นสัมภเวสีเฝ้าอยู่สถานที่นั้นๆด้วยความทุกข์ทรมานก็จึงนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าเราสามารถสร้างปัญญาและสร้างบุญกุศลของเราที่จะนำพาเราไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านั้นเราก็จะไม่เกิดเป็นอย่างนี้ไม่ทุกข์ทรมานแบบนี้และไม่ต้องรอให้ใครมาปรับภพภูมิให้เราเพราะไม่รู้ว่าเราจะได้เจอผู้มีเมตตาเมื่อไหร่ก็จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ